สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ที่เห็นกันอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ล้วนๆเลยนะครับที่ผมได้ทดลองสั่งซื้อมานะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ก็อยากจะนำมาเป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับงดดราม่านะครับเพราะการซื้อการขายบางครั้งผู้ขายเขาก็สับสนแม้แต่ผมได้มาผมก็ยังสับสนเลยนะครับจนต้องนำมากองแล้วก็แยกแยะอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ แยกไปได้ส่วนหนึ่งละที่จริงผมไม่ตั้งใจจะทำคลิปนะครับแต่พอดีก็อยากจะเป็นกรณีศึกษาแล้วก็เก็บเป็นความรู้ ให้กับตัวเองไปด้วยนะครับซึ่งผมก็ได้จะนำมาเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทร์หอมที่ผมได้เลี้ยงไว้แล้วก็ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาผ่าต้นนี้ให้ดูอีกทีนะครับว่าข้างในเขายังจะเป็นสีม่วง อยู่เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ที่ผมได้มาตอนนี้นี่ก็คือราคาไม่แพงนะครับผมสั่งมาก็เป็นจันทร์หอมซึ่งลักษณะใบของเสน่ห์จันทร์ ที่สั่งมามันก็ใกล้เคียงกับเสน่ห์จันทร์หอมที่เรามีอยู่ ซึ่งมันก็ดูแบบ โดยองค์รวมแล้วมันก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นใบรีๆยาวๆเหมือนกันซึ่งถ้าหากว่า คนที่ไม่สังเกตหรือว่ายังไม่ชำนาญผมก็ไม่ได้ชำนาญมากมายนะครับแต่ก็แค่พอสังเกตออกก็อาจจะเหมารวมว่าโอ้นี่ก็คือจันหอมทั้งหมดเลยแต่เดี๋ยวเรา จะต้องนำมาแยกให้ ได้ก่อนนะครับว่าจะใช่จริงหรือไม่นะครับโดยวิธีการแยกของผมก็คือผมจะนำมาเลยต้นไหนที่ผมไม่ชัวร์จริงๆผมจะทำการผ่าหัวดูเลยนะครับว่าหัวพวกเนี้ย มันจะ มีสีม่วงหรือไม่ถ้าไม่มีสีม่วงผมก็จะตีเป็นจันเขียวป่าไปเลยนะครับผมครับ ตีเป็นเขียวป่าไปเลยนะครับผมครับซึ่งพวกเนี้ยผมก็ได้ทำเป็นบางส่วนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าต้นที่ไหนที่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะ มาผ่าให้ดูนะครับ โอ้โหผู้ช่วยผมมาอีกแล้วครับผมครับ อย่างกับต้นนี้นะครับผมครับใบก็ใกล้เคียงคล้ายๆกัน นะครับผมครับก็ไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเรานำมาผ่าหัวดูแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่ากันดูเลยนะครับ เห็นไหม ครับ เมื่อเราผ่าดูแล้ว จะเห็นว่าเป็นสีขาวไปเลยนะครับผมครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นสีขาวเนี่ยที่คราวแล้วที่ผมทำคลิปไว้ก็คือจะเป็นเขียวป่า นะครับผมครับ ซึ่งเมื่อผมลองผ่าไปดูได้ <laughs> หลายๆชิ้นไปแล้วนะครับผมครับก็ส่วนมากแล้วก็จะออกไปเป็นเขียวป่ามากกว่าเลยนะครับผมครับก็คือมันไม่เป็น สีม่วงครับมันจะออกเป็นสีขาวขาว น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ไปแทนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะ ชำแหละเยอะเกินไปก็เสียดายนะครับ <laughs> จะได้นำไปปลูกไว้ ต่อไปในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้ต้นที่ผม ได้ ทำการ เพาะเลี้ยงไว้ว่าเป็นจันหอมข้างในเขาจะเป็นสีม่วงซึ่งจะไม่เป็นเหมือนกับจันเขียวป่าพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเฉือนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือเป็นต้นใหม่ที่เขางอกออกมา เห็นไหมครับเขาจะเป็นสีม่วงเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากไอตัวจัน เขียวป่านี้โดยสิ้นเชิงเลยนะ <laughs> โดยสิ้นเชิงเลยนะครับผม ซึ่ง พวกนี้เราก็จะทำการนำไปปลูกต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งก็อยากจะนำประสบการณ์ในการซื้อเสน่ห์จันทร์มาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รับชมกันแค่นั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเวลาเราสั่งเราก็ต้องเผื่อใจทำใจไว้ด้วยนะครับว่าบางครั้งเราอาจจะได้ตรงตามปกบ้างไม่ตรงตามปกบ้างซึ่งบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่า <laughs> เขาส่งมาให้กับเราเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับก็บางครั้งก็คนส่งมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้นเนี้ยเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับอย่างกับตัวเนี้ยครับผมครับ ไม่เป็นสีม่วงเหมือนกับที่ผมเคย ผ่าให้เพื่อนๆดูว่าเสน่ห์จันหอมแล้วจะเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งเราจะโทษคนขายก็ไม่ได้นะครับบางครั้งเขาก็ไม่รู้นะครับ เราก็ต้องเผื่อใจให้กับเขาด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นสีบางครั้งเราก็อาจจะได้เป็นสีม่วงอย่างกับต้นเนี้ยผมก็จะได้เป็นสีม่วงมาเลย เนี่ยครับผมครับเนี่ยครับผมถ้าเป็น นี่ครับผมครับนี่เป็นจันหอมเลยถ้าแบบเนี้ยกลิ่นเขาจะช่วยมาเลยนะครับเราจะได้กลิ่นของเขาแบบหอมหอมชื่นใจแต่ถ้าเป็นเขียวป่าแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ฉุนขึ้นจมูกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเสน่ห์จันทร์อยากจะศึกษาเสน่ห์จันทร์ไปด้วยกันก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ